และความฝันจะเป็นจริง เมื่อ DKR ได้รับรางวัลบัลลงดอร์ปี 2023 อันนี้คือสปอยนะครับ อันนี้คือเราไม่ได้จะเจตนาไปยุ่งวงการอะไรแบบนั้นหรอก แต่สมมุติเอาครับ นี่ก็รางวัลยูโรในปี 2023 ผู้ที่ได้ก็คือทีมไลซิ่งนั่นเอง ชนะคือไลซิ่งชนะ 3-2 แม่กับเมืองเจน ได้รับถ้วยรางวัลอย่างสมศักดิ์ศรี ก่อนปีนั้น ทีมดอร์ทมุนด์ก็ได้รางวัลยูโรเช่นกันไลป์ซิ่งแม้ว่ามันจะผ่านไปหลายปี แต่ก็มีคนจำพวกเขาได้ ใครอยากหนึ่งหนึ่งกับผมใน RoV ก็เจอมาครับ ชื่อเดี๋ยวแบนให้นะครับ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวมาหน้านี้ได้ไง มาหน้านี้ได้ไงใครอยากได้ชุดบอลอาร์เจนตินาสั่งที่นี่ได้เลยครับ 150 บาท โอเคใครอยากหนึ่งหนึ่ง Blox Fruits ผมก็เข้ามาได้นะครับ ตอนนี้เวลผม 101 ใช้ผลกิโลอยู่ แสงห้าตรงนี้เลย ขันบอลโลกนี้ก็เยอรมันก็เป็นฝ่ายชนะนะครับ MVP อะไรเต็มเลยนะครับของเก่าผมนะครับ ซึ่งไม่ได้ใช้แล้วเวล 55 ซึ่งมีฮีโร่อีกหนึ่งอัน บัตรอะไรก็ไม่รู้นะครับเนี่ย อุ้ยเมื่อกี้แบตจะหมดนี่ก็ได้นะครับ แต่ผมไม่เล่นแล้ว บ๊ายบาย